ตอนนี้ก็มาดอกดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ เห็นไหม สีชมพูสวยมากค่ะ นี่ชวนชมค่ะ ชวนชม สีชมพู อันนี้ก็ออกชมพูเหมือนกันแต่ขาวขาวชมพู นี่สวยไหมคะ ดอกชมพูสวยๆทั้งนั้นมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ อ่า ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะแยะเลย สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากค่ะ พอหมดดอกแล้วก็ตัด ก็ตัดเลยค่ะ ตัด ตัดแล้วมันก็จะแตก แตกอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ออกดอก เนี่ย ไม่ให้สูง ไม่ให้ต้นสูง เนี่ย ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ อ่า แล้วก็มามีกุหลาบค่ะ กุหลาบก็กำลังออกดอกเยอะแยะเลย อ่า กุหลาบมอน เนี่ย ออกดอกเยอะแยะเลย หอมค่ะ กุหลาบ กุหลาบมอนหอม อ่า เนี่ย เนี่ย ออกดอกเยอะแยะเลย อ่า ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ ตกพรำๆ เนี่ย อ่า เนี่ย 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 เยอะแยะเลย แล้วก็มีโป๊ยเซียน เห็นไหมคะ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็ออกดอกเยอะแยะเลย เนี่ย โป๊ยเซียน เซียน อ่า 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 นี่ก็ชวนชมอีกพันหนึ่งเนี่ย สวยไหมคะ เหมือนดอกกุหลาบเลย <laughs> เขาจะดอกเขาเหมือนดอกกุหลาบแหละ ดอกกุหลาบเลยเป็นชั้นๆ เนี่ย สวยค่ะ สวย สวยมาก สวยมากค่ะ อ่า กุหลาบ อ่า มาแถบนี้ก็เป็นบอนค่ะ เนี่ยบอน อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียก อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ค่อยได้ จำได้แต่อันนี้ก็คือ อ่า สาวน้อยปะแป้ง นี่ สาวน้อยปะแป้ง กำลังแตกเยอะแยะเลย อืม ไม้ใบไม้นั่น อืม นี่ก็โป๊ยเซียน นี่ นี่ก็สวยค่ะ โป๊ยเซียน นี่ออกดอกทั้งปีเลย อืม อ่า โป๊ยเซียน อ่า ก็มีพวก ตระกูลอะโกมีนา เนี่ย สีสวยค่ะ สีสวย นี่นี่ก็สวย สวย สวย น่า สวยไหมสวยมากค่ะอืม อืม นี่ นี่ นี่อันนี้ก็หอนไก่ หอนไก่ต้นนิดเดียวแต่ดอกใหญ่มาเลอะเลย ดอกใหญ่มาก นี่ก็นี่อีกสีหนึ่งนี่สีสวยนี่สีออกแบบ ขาไอเหลืองแต่เหลืองเหลืองเหลืองแบบครีมครีม เนี่ยสวยค่ะสวยมากเลย สวยมากกุหลาบ เยอะแยะเลยนี่กุหลาบกุหลาบทั้งนั้นนะ นี่โป๊ยเซียน เนี่ยโป๊ยเซียนนี่ดอกของนิดเดียวดอกนี่ดอก นี่ไม่มีหนามค่ะโป๊ยเซียนนี่ต้นนี้ไม่มีหนาม เนี่ยไม่มีหนาม ไม่รู้ชื่ออะไรโป๊ยเซียนเนี่ยไม่มีหนาม โป๊ยเซียนไร้หนามก็แล้วกันเนาะ <laughs> พอดีไอ้เด็กๆเขาตัดทิ้งก็เอามาเสียบไว้ ขึ้นนี้กอใหญ่แล้ว อ่า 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 นี่โป๊ยเซียน ออก โป๊ยเซียนเขาไม่ค่อยชอบน้ำอืมเนี่ย ชอบแดดอืม ออก ออกดีมากค่ะ อ่าก็ต้นมะม่วงเนี่ยเนี่ย อืม อืม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ